ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ 4 มีนาคม 2565 ท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยครับ วันศุกร์แบบนี้นะครับ มีให้กัน 3 คู่ครับวันนี้เป็นทางด้านของบุนเดสลีกาของเยอรมันนะครับแล้วก็กัลโช่ซีอาของอิตาลีรวมไปถึงทางด้านของลาลิก้าของสเปนวันนี้ 3 ลีก 3 คู่นะครับอัดแน่นจัดเต็มกับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยครับ คู่แรกวันนี้นะครับ เป็นทางด้านของอาร์มิเนียนะครับ อาร์มิเนียเบเลฟิลครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอาส์บวกนะครับคู่2เป็นอินเตอร์มิลานครับเปิดบ้านรับการเยือนของซาแลนิทาน่าคู่สุดท้ายนะครับทีมหนีตายอย่างอาราเบสนะครับเจอทีมลุ้นแชมป์อย่างเซบีย่านะครับ3คู่วันนี้จะเป็นยังไงนะครับไปดูกันที่เอเชียนแฮนดิแคปกันก่อนนะครับคู่แรกครับอาร์มิเนียเบเลฟิลนะครับเปิดราคาที่เสมอนะครับกับเอาส์บวกนะครับคู่นี้มีสถิติข่มกันอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูกันที่วิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งนะครับคู่ที่2เป็นอินเตอร์มิลานครับต่อราคาไปที่2ลูกนะครับกับซาแลนิทาน่าทีมบ๊วยอีกเช่นเคยนะครับซาแลนิทาน่าวันนี้ทีมบ๊วยจะติดคออินเตอร์มิลานหรือไม่นะครับก็ต้องมาติดตามกันต่อครับ คู่ที่3ครับเป็นทีมลุ้นแชมป์เซบีย่านะครับต่อราคามาที่ครึ่งลูกนะครับ ก่อนที่จะไหลนะครับอาจจะไหลไปที่ครึ่งควบลูกได้นะครับผมต้องเช็คราคากันก่อนเตะอีกทีนึงนะครับ ไปกันที่คู่แรกกันก่อนครับวิเคราะห์กันวันนี้นะครับ คู่แรกครับอาร์เมเนียเบลิฟิลนะครับเจอกับเอาส์บวกนะครับคู่นี้เตะกัน ตีสองครึ่ง ที่โซชูอารีนานะครับอุณหภูมิ3องศานะครับเมฆไม่มีนะครับวันนี้อากาศดีเลยนะครับดาวเต็มท้องฟ้านะครับอากาศสดใสมากนะครับที่บิลิฟิลนะครับคู่นี้เจอกันมา6ครั้งเนี่ยสถิติอยู่ที่เอาส์บวกครับชนะได้ถึง4ครั้งเสมอกัน2ครั้งอาร์เมเนียบิลิฟิลยังไม่เคยชนะเอาส์บวกนะครับราคาก็เลยเปิดราคามาที่เสมอกับเจ้าบ้านอย่างอาร์เมเนียบิลิฟิลนะครับ การเดินทางครับจากเอาส์บวกมาที่บิเลฟิลวันนี้นะครับ446 กิโลเมตรนะครับเดินทางค่อนข้างไกลนะครับ คู่นี้อันดับติดกันนะครับในตารางคะแนนของบุนเดสลีกา อาร์เมเนียบิเลฟิลเจ้าบ้านครับอยู่อันดับที่14นะครับแข่งไป25นัดมีแข่งไป24นัดนะครับขอโทษทีนะครับมี25คะแนนประตูได้เสียลบอยู่10ลูกนะครับทางด้านของเอาส์บวกแข่งไป24นัดเท่ากันนะครับมี23คะแนนตามหลังอาร์เมเนียบิเลฟิลอยู่2คะแนนนะครับ ประตูได้เสียเนี่ยลบอยู่15ลูกนะครับถ้านัดนี้พลิกชนะอาร์เมเนียบิเลฟิลได้ขึ้นไปอยู่แทนที่อาร์เมเนียบิเลฟิลนะครับมี26คะแนนตามหลังมุนเช่นกันบลักนะครับอีกทีมหนึ่งที่คะแนนเท่ากันก็คือแฮร์ธ่าเบอร์ลินครับมี23คะแนนเท่ากับเอาส์บวกนะครับ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่กันต่อเลยนะครับทางด้านของเจ้าบ้านเนี่ย6นัดหลังที่ผ่านมาเนี่ยชนะ2เสมอ2แพ้2นะครับแต่ล่าสุดเนี่ยไปเยือนทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นแพ้มา3-0ก่อนหน้านั้นเนี่ยชนะยูเนียนเบอร์ลินนะครับ1-0ในบ้านแพ้ฮอฟเฟนไฮม์ในการไปเยือนนะครับ 2-0 เสมอมูนเช่นกันบลักในบ้านนะครับ 1-1 ชนะแฟรงก์เฟิร์ต2-0ในการไปเยือนเสมอกับกรอยเทอร์เฟิร์ตนะครับ2-2นะครับ ทางด้านของเจ้าบ้านสถิติค่อนข้างดีนะครับทีมกลางตารางแบบนี้นะครับมีชนะให้กัน2ครั้งด้วยนะครับ6ครั้งหลังที่ผ่านมาทางด้านของทีมเยือนบ้างครับเอาส์บวกนะครับช่วงนี้ย่ำแย่นะครับ6นัดหลังเนี่ยชนะแค่นัดเดียวนะครับสำหรับทีมกลางตารางเสมอ2นะครับแพ้ถึง3นัดล่าสุดเสมอกับดอร์ทมุนด์ได้นะครับในบ้านนะครับฟอร์มค่อนข้างดีนะครับ1-1ก่อนหน้านั้นเนี่ยแพ้ไฟบวก 2-1 แพ้มุนเช่นกันบักในการไปเยือนเนี่ย 3-2 ชนะยูเนียนเบอร์ลิน 2-0 นะครับแพ้เลเวอร์คูเซ่นถึง5-1นะครับแล้วก็เสมอกับแฟรงก์เฟิร์ต1-1ในบ้าน ผลงานนับเฉพาะเกมในบ้านบ้างครับทางด้านของเจ้าบ้านอย่างอาร์มิเนียเบลฟิล6นัดหลังยังไม่แพ้ใครนะครับแต่เสมอถึง4นัด ล่าสุดในชนะยูเนียนเบอร์ลินได้นะครับ1-0ที่เหลือเนี่ยเสมอมุนเช่นกันบัก 1-1 เสมอกรอยเทอร์เฟิร์ส2-2ชนะโบคุม 2-0 เสมอทางด้านของโคโลนะครับ1-1เสมอวกบวก2-2นะครับทางด้านของเอาส์บวกบ้างครับนับเฉพาะเกมเยือนเนี่ย แพ้3นัดติดแล้วนะครับทางด้านของผู้มาเยือน ล่าสุดก็เพิ่งบุกไปเยือนมุนเช่นกันบักแพ้มา 3-2 แพ้เลเวอร์ 5-1 นะครับแพ้ฮอฟเฟนไฮม์ 3-1 เสมอกรอยเทอร์เฟิร์ส 0-0 นะครับชนะโคโลน2-0เป็นนัดเดียวที่ชนะนะครับเสมอเฮท่าเบอร์ลิน1-1นะครับที่แพ้3นัดหลังเนี่ยแต่ยิงได้ทุกนัดนะครับทางด้านของเอาส์บวกแล้วก็สกอร์สูงทุกนัดนะครับ เรตติ้งวันนี้บ้างครับทางด้านของเจ้าบ้านอาร์มิเนียเบลฟิลนะครับอยู่ที่2คะแนนเอาส์บวกก็อยู่ที่2คะแนนเช่นเดียวกันนะครับเพราะเป็นทีมกลางตารางเหมือนกันนะครับ ผู้เล่นบ้างครับ ขุมกำลังทางด้านของเจ้าบ้านวันนี้ลงเต็มมากนะครับไม่มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บหรือรอเช็คความฟิตนะครับทางด้านของผู้มาเยือนบ้างครับ ขาดตัวหลักไปถึง3คนนะครับ ชาคิลี่นะครับเจนเซ่นกัมมี่ครับกัมนี่นะครับกองหลังตัวหลักเลยนะครับที่ลงสนามไม่ได้ที่เหลือรอเช็คความฟิตของ ฟินโบกซันนะครับแล้วก็ทางด้านของสโตปนะครับที่ยังรอเช็คความฟิตอยู่ที่เหลือลงสนามได้ตามปกตินะครับคู่นี้เจอกันมาเนี่ย6ครั้งหลังเนี่ยเป็นทางด้านของผู้มาเยือนนะครับที่ มีสถิติที่เหนือกว่านะครับเหมือนบอลแพ้ทางกันนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยเหล่าร้อยหลามองว่านะครับ ราคาเจ้าบ้านเปิดมาที่ราคาเสมอนะครับ ไม่ถึงกับต่อถึงปปหรือครึ่งลูกนะครับที่จะทำการชนะทางด้านของเอาส์บวกได้แต่มองในมุมของเจ้าบ้านช่วงนี้ฟอร์มดีเหลือเกินนะครับ เรียกกันได้ว่าพอเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วเนี่ยเบลฟิลเนี่ยมีฤทธิ์มีเดชนะครับชนะได้เกือบทุกทีมนะครับ6นัดหลังที่ผ่านมาก็แพ้ไม่กี่นัดนะครับ เฉพาะถ้านับเฉพาะเกมในบ้านเนี่ย6นัดหลังเนี่ยไม่แพ้เลยนะครับเต็มที่ก็เสมอนะครับทางด้านของผู้มาเยือนแพ้มา3นัดติดแล้วนะครับสำหรับเกมเยือน แล้วก็3นัดหลังที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ในบ้านก็แพ้ไฟบวกไป 2-1 นะครับเสมอดอร์ทมุนด์ได้นะครับ1-1ก็ยังมีข้อผิดพลาดในทางด้านของกองหลังแล้วก็กองกลางตัวรับอยู่นะครับแล้วก็วันนี้ขาดตัวหลักไปอีก3คนนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับ เหลาร้อยหลาให้ต่อที่อาร์เมเนียเบลิฟิลไม่เสียหลายครับ ราคาเสมอครับผม คู่แรกเปิดหัวรายการกันแบบนี้นะครับ ไปต่อกันที่คู่ที่2ครับกัลโช่เซเรียอาของอิตาลีนะครับ วันศุกร์สุดสัปดาห์แบบนี้นะครับที่สตาดิโอกุสเป้มาซ่านะครับอินเตอร์มิลานเปิดบ้านรับการเยือนของซาแลนิทาน่าคู่นี้เตะกันตี 2:45 ตามเวลาประเทศไทย ที่อินเตอร์นะครับที่มิลานเนี่ยอุณหภูมิ 7 องศาครับเมฆครึ้มเต็มท้องฟ้านะครับนัดแรกที่เจอกันมาเนี่ย เพิ่งเจอกันมาแค่นัดเดียวนะครับสถิติโชว์ขึ้นมาแบบนี้นะครับเป็นทางด้านของอินเตอร์ถล่มไปถึง5-0นะครับ วันนี้จากซาเลโนนะครับมาที่มิลานเนี่ย709 กิโลเมตรนะครับการเดินทางค่อนข้างไกลนะครับ ตารางคะแนนบ้างครับทางด้านของอินเตอร์มิลานครับยังอยู่ในเส้นทางของการลุ้นแชมป์นะครับ อยู่อันดับที่3นะครับแข่งไป26นัดมี55คะแนนถ้านัดนี้ชนะขึ้นไปอยู่อันดับ2แทนทางด้านของ AC มิลานนะครับที่แข่งไปแล้ว27คะแนนรวมไปถึงแซงนำขึ้นไปเป็นจ่าฝูงนะครับแซงนาโปลีขึ้นไปด้วยนะครับเป็น58คะแนนเพราะฉะนั้นนัดนี้สำคัญมากนะครับอินเตอร์มิลานแข่งไป26นัดนะครับมี55คะแนนประตูได้เสียบวกอยู่33ลูกนะครับบวกเยอะกว่าชาวบ้านเขาด้วยนะครับอยู่อันดับที่3ถ้านัดนี้ชนะแซงขึ้นไปเป็นจ่าฝูงเลยนะครับทางด้านของซาแลนิทาน่าครับถ้านัดนี้ชนะนะครับ ขึ้นไปเทียบเท่าของเจนัวนะครับแต่ประตูได้เสียเนี่ยน้อยกว่าเห็นได้ชัดนะครับซาแลนิทาน่าแข่งไป25นัดนะครับมี14คะแนนประตูได้เสียลบถึง36ลูกนะครับ เรียกกันได้ว่าถ้าชนะนัดนี้ก็ยังรอดยากอยู่นะครับ แต่แข่งน้อยกว่าทางด้านของเจนัว2นัดนะครับแข่งน้อยกว่าเวเนเซีย1นัดนะครับแล้วก็แข่งน้อยกว่ากายารี่2นัดนะครับผมซาแลนิทาน่าเพิ่งแข่งไป25นัดนะครับทางด้านฟอร์มบ้างครับผลงาน6นัดหลังที่ผ่านมาเนี่ยครับค่อนข้างจะอึดอัดนะครับสำหรับกองเชียร์อินเตอร์มิลานล่าสุดก็ในศึกมิลานดาร์บี้ในบอลถ้วยนะครับเสมอกับเอซีมิลานในการไปเยือนเนี่ยเป็นทีมเยือนนะครับแต่แข่งในสนามเดียวกัน0-0นะครับที่เหลือเนี่ยก็ไปเยือนเจนัวก็เสมอมา 0-0 แพ้ซาซูโลนะครับ 2-0 แพ้ลิเวอร์พูล 2-0 ในบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ เสมอกับนาโปลี1-1นะครับชนะโรม่าในบอลถ้วย2-0 ทางด้านของซาแลนิทาน่าบ้างครับ6นัดหลังเก็บได้ถึง4คะแนนสำหรับทีมท้ายตารางแบบนี้นะครับแต่ยังไม่ชนะใครนะครับเสมอ4นัดติดแล้วนะครับแล้วก็แพ้ไป2นัดนะครับล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอกับโบโลญญาไป1-1เสมอเอซีมิลาน 2-2 นะครับเสมอเจนัว 1-1 เสมอสเปเซีย 2-2 ที่แพ้เนี่ยแพ้นาโปลีในการไปเยือนนะครับ 4-1 แพ้ลาซิโอ3-0นะครับวันนี้ต้องมาเจออินเตอร์มิลานทีมลุ้นแชมป์อีกทีหนึ่งนะครับ อินเตอร์มิลานบ้างครับ นับเฉพาะเกมในบ้านนะครับ6นัดหลังเนี่ยน่าเสียดายนะครับที่ฟอร์มระดับ ลุ้นแชมป์ปีนี้เนี่ยแพ้ถึง3นัดจาก6นัดหลังนะครับ ล่าสุดก็แพ้ให้กับซัสซูโลไปนะครับในบ้านเลยนะครับคาบ้านเลย2-0 แพ้ลิเวอร์พูลคาบ้านเช่นกันครับ 2-0 ชนะโรม่า 2-0 นะครับแพ้เอซีมิลานในการเจอกันครั้งแรกนะครับในบ้านของอินเตอร์มิลานในฐานะเจ้าบ้านเนี่ย2-1 ชนะเวเนเซีย 2-1 ครับเสมอเอมโปลีในบอลถ้วยใน2-2 นะครับ ทางด้านของซาแลนิทาน่าบ้างนะครับนับเฉพาะเกมเยือนยังมีให้เห็นว่าชนะอยู่1นัดนะครับไปเยือนฮาเลสเวโรนาชนะมาได้ 2-1 ครับที่เหลือเนี่ยนัดล่าสุดเสมอกับเจนัวในการไปเยือน1-1 แพ้นาโปลี 4-1 นะครับ แพ้ทางด้านของเจนัว 1-0 แพ้ฟิออเรนติน่า 4-0 แพ้เอซีมิลาน2-0 นะครับ ล่าสุด3นัดหลังยิงได้ทุกนัดนะครับทางด้านของซาแลนิทาน่าเจ้าบ้านอย่างอินเตอร์เนี่ย ไม่ยิงมาแล้ว2นัดนะครับแพ้เกม0มา2นัดแล้วนะครับนัดนี้จะว่ายังไงกันบ้างนะครับต้องมาดูกันนะครับ เรตติ้งวันนี้ครับความยากอยู่ที่ซาแลนิทาน่าแน่นอนนะครับมาเจอทีมลุ้นแชมป์แบบนี้อินเตอร์มิลานอยู่ที่1คะแนนนะครับเจอ ทีมบ๊วยเลยนะครับแบบนี้ก็อยู่ที่1คะแนนนะครับนัดหน้าอินเตอร์มิลานต้องไปเยือนทางด้านของลิเวอร์พูลต้องชนะให้ได้ด้วยนะครับ เรียกกันได้ว่า นัดนี้จะฟอร์มทีม แล้วก็เรียกความมั่นใจหรือไม่นะครับก็ต้องมาดูกันนะครับทางด้านของซาแลนิทาน่านัดหน้าเจอกับซัสซูโลนะครับ ผู้เล่นบ้างครับขุมกำลังเจ้าบ้านขาดบาเบล่านะครับที่เป็นกองกลางตัวหลักนะครับที่เหลือโคลาลอฟนะครับยังรอเช็คความฟิตอยู่ทางด้านของซาแลนิทาน่าเนี่ยเพียบเลยนะครับที่เราเช็คความฟิตนะครับทั้งกองหน้ากองกลางนะครับแล้วก็กองหลังตัวหลักนะครับกองกลางอย่าง ทางด้านของ ลาโดวานโนวิชเนี่ยก็ยังรอเช็คความฟิตนะครับที่ได้มาใหม่นะครับอย่างคูลิบาลี่นะครับรอเช็คความฟิตอีกทีนึงนะครับ แล้วก็กองหลังอย่างสแตนเบกนะครับที่ยังรอเช็คความฟิตนะครับรวมไปถึง ฟองลิเบอรี่นะครับกองหน้าตัวหลักอายุเยอะแล้วก็ยังมีฤทธิ์มีเดชอยู่นะครับรวมไปถึงทางด้านของ โบนาโซรี่ด้วยนะครับที่ยังรอเช็คความฟิตอยู่นะครับ เชโวเน่นะครับก็อีกคนนึงนะครับกองกลางตัวหลักที่ยังรอเช็คความฟิตนะครับที่เหลือเนี่ยโอ้โหเรียกกันได้ว่า ต้องลุ้นกันอีกทีนึงนะครับทางด้านของซาแลนิทาน่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของความฟิตนะครับต้นเกมอาจจะยันได้นะครับแต่ครึ่งหลังเนี่ย อาจจะโดนกดดันอย่างหนักทางด้านของอินเตอร์มิลานนะครับนัดนี้เนี่ยน่าจะเรียกฟอร์มที่ต้องไปเจอกับลิเวอร์พูลนะครับ คู่นี้ครับเป็นทางด้านของอินเตอร์มิลานเจ้าบ้านนะครับต่อที่2ลูกเหลาร้อยหลามองว่าครับอินเตอร์มิลานเนี่ยชนะไม่ยากนะครับแต่ถ้าจะได้เงินเนี่ยถึง3เม็ดเลยทีเดียวแต่ก็น่าจะมีลุ้นนะครับเพราะว่าต้องฟอร์มทีมเกมรุกที่จะต้องไปบุกทางด้านของลิเวอร์พูลในนัดหน้านะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่อินเตอร์มิลาน2ลูกครับ ไปต่อกันที่คู่สุดท้ายครับ สุดท้ายรายการของเราวันนี้ที่ลาลิก้าของสเปน เตะกันตี 3ตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับเดโปติโวอาลาเบสนะครับเจอกับเซบียา วันนี้ที่อาลาเบสนะครับอุณหภูมิ5องศาแต่พยากรณ์อากาศว่าฝนอาจจะตกนะครับคู่นี้เจอกันมา6นัดหลังเนี่ยสถิติอยู่ทางด้านของเซบียาชัดเจนนะครับชนะได้ถึง4ครั้งเสมอกัน2ครั้งนะครับล่าสุดเนี่ยเป็นทางด้านของการเสมอกันในบ้านของเซบียานะครับนัดแรกที่เจอกันมานะครับ2-2ก่อนหน้านั้นเซบียาชนะได้ครับ 1-0 ที่เหลือเนี่ยเป็นทางด้านของเซบียาชนะได้ 2-1 ครับเสมอกันในบ้านของเซบียา 1-1 เซบียาชนะได้ 1-0 นะครับแล้วก็ปี 2019 สุดท้ายเนี่ยก็เป็นทางด้านของเซบียาในบ้านนะครับชนะได้ถึง2-0นะครับคู่นี้เนี่ยสกอร์สูงอยู่ที่2นัดเท่านั้นเองนะครับที่เหลือเนี่ยออกไปทางด้านสกอร์ต่ำนะครับการเดินทางวันนี้ครับจาก เซบียานะครับ668 กิโลเมตรมาที่อาลาวานะครับ ตารางคะแนนกันบ้างครับ เซบีย่านัดนี้นะครับถ้าชนะ ขึ้นไปเบียดลุ้นแชมป์กับทางด้านของเรอัลมาดริดเลยนะครับ เรียกกันได้ว่าแต้มห่างเนี่ยจะเหลือแค่3แต้มนะครับเซบีย่าแข่งไป26นัดครับมี54คะแนนตามหลังเรอัลมาดริดอยู่6คะแนนนะครับประตูได้เสียอยู่ที่บวก21คะแนนอยู่อันดับที่2นะครับของตาราง ทางด้านของเดโปติโวอาราเบสนะครับ อยู่อันดับที่18นะครับยังอยู่ในโซนอันตรายอยู่นะครับ26นัด21คะแนนประตูได้เสียบวกลบอยู่23ลูกนะครับยังเบียดทางด้านของคาดิสแล้วก็กานาดาอยู่นะครับอีกทีมหนึ่งก็เป็นทางด้านของเรอัลมาโยกาแต่ แต้มเนี่ยห่างจากกรานาดาถึง4คะแนนนะครับแข่งเท่ากันนะครับก็ยังต้องตรากตรำหาคะแนนกันต่อไปนะครับทางด้านของอาราเบส เจ้าบ้านอาราเบสนะครับ ล่าสุดนะครับสกอร์แล้วก็ฟอร์มเนี่ย6นัดหลังเนี่ยชนะได้แค่1นัดนะครับเสมอ1นัดแพ้ถึง4นัดนะครับล่าสุดในเสมอกับเกตาเฟ่ได้นะครับเก็บ1แต้มสำคัญมาได้นะครับ2-2ที่เหลือเนี่ยแพ้กับเรอัลมาดริด 3-0 ครับที่ชนะเนี่ยชนะบาเลนเซียได้เลยนะครับในบ้าน2-1แพ้เอลเช่ 3-1 ครับแพ้บาซ่า 1-0 แพ้ทางด้านของเรอัลเบติส 4-0 งานหนักเนี่ยเพียบเลยนะครับทางด้านของอาราเบสที่ผ่านมานะครับ6นัดหลังเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรอัลมาดริดนะครับบาซ่าบาเลนเซียเรอัลเบติสนะครับทางด้านของอาราเบสเจอมาหมดแล้วแต่ก็เสียแต้มไปนะครับแพ้ไปนะครับทางด้านของเซบีย่านะครับ6นัดหลังที่ผ่านมาเนี่ยสะดุดในบอลยุโรปแค่นัดเดียวที่แพ้นะครับที่เหลือเนี่ยในบอลลีกเนี่ยชนะเพียบเลยนะครับแล้วก็เสมอ6นัดหลังชนะ3เสมอ2แพ้1นะครับที่แพ้ก็แพ้ในศึกยูโรป้านะครับกับดินาโมซาเกร็บนะครับ1-0แต่ก็ยังเข้ารอบอยู่นะครับทางด้านของเซบีย่านัดล่าสุดเนี่ยชนะทางด้านของเรอัลเบติสมาได้นะครับ 2-1นะครับที่เหลือเนี่ยเสมอกับเอสปันยอลในการไปเยือนครับ 1-1 ชนะดินาโมซาเกร็บ 3-1 ชนะเอลเช่ 2-0 นะครับเสมอกับโอซาซูน่า0-0ทางด้านของอาราเบสนะครับนับเฉพาะเกมในบ้าน 6 นัดหลังที่ผ่านมาชนะได้ 1 นัดเป็นนัดล่าสุดนะครับที่เปิดบ้านชนะทางด้านของบาเลนเซียไป2-1แพ้อาราเบสแพ้ทางด้านของบาร์เซโลนานะครับ ทางด้านของอาราเบสนะครับในเจ้าบ้านเนี่ยแพ้บาร์เซโลนา1-0นะครับเสมอแอตเลติกบิลเบาครับ 0-0 เสมอเรอัลโซซิดาด 1-1 เสมอเกตาเฟ่นะครับ1-1แพ้กับเซลตาบิโก้2-1นะครับทางด้านของเซบีย่าเกมเยือนนะครับยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ6 นัดเนี่ยชนะได้แค่นัดเดียวนะครับชนะในบอลถ้วยด้วยนะครับชนะซาราโกซ่าไป2-0นะครับ นัดล่าสุดแพ้ดินาโมซาเกร็บในการไปเยือนใน 1-0 เสมอกับเอสปันยอล 1-1 ครับเสมอโอซาซูน่า 0-0 เสมอบาเลนเซีย1-1แพ้เรอัลเบติสนะครับในบอลถ้วยใน2-1นะครับผลงานในด้านของเกมเยือนทางด้านของเซบีย่ายังต้องปรับปรุงกันอีกมากนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเป็นทางด้านของเซบีย่าราคาก็เลยมาที่ครึ่งลูกเท่านั้นเองนะครับ เรตติ้งวันนี้ครับความยากเนี่ยอยู่ที่เจ้าบ้านอย่างอาราเบสแน่นอนครับ5คะแนนนะครับเต็ม5เลยนะครับความยากทางด้านของเซบีย่าอยู่ที่1คะแนนนะครับคะแนนความยาก ก็เป็นงานง่ายครับวันนี้นัดหน้าอาราเบสต้องไปเยือนทางด้านของเรอัลโซซิดาดเซบีย่าต้องไปเยือนทางด้านของราโยบายากาโนซึ่งไม่มีผลอะไรมากนะครับแต่ทางด้านของผู้เล่นนะครับทั้ง2ทีมเนี่ยทางด้านเจ้าบ้านเนี่ยลงได้เต็มทีมนะครับแต่ทางด้านของผู้มาเยือนอย่างเซบีย่าเนี่ยขาดตัวหลักจากเดียโก้คาร์ลอสนะครับลาเมล่านะครับโซโซ่นะครับ3คนนี้เลยนะครับที่ทำเกมรวมไปถึงอองโตนี่มาซิยาวนะครับ แนวรุกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เพิ่งซื้อตัวเข้าไปใหม่นะครับเพราะฉะนั้นนัดนี้ เซบีย่านะครับจะแก้เกมยังไงนะครับก็ต้องมาดูกันนะครับเพราะว่าแจ้งกันมาแบบว่าจะมีเซอร์ไพรส์หรือไม่นะครับฟิตจัดลงสนามได้ตามปกติหรือไม่หรือจะเป็นข่าวที่หลอกกันมานะครับก็สรุปกันตามน้ำนะครับ ถ้าเซบีย่าจะยิงก็ต้องอาจจะต้องต่อเยอะกว่านี้ราคาอาจจะไหลไปที่ครึ่งควบลูกได้ก่อนเตะนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้นะครับเหล่าร้อยหลามองว่านะครับ ก็ใจยังอยู่ที่เซบีย่านะครับอาจจะเป็นรถพระป่ากันต่อไปนะครับวันนี้คู่นี้นะครับเซบีย่าต่อที่ครึ่งลูกนะครับเหล่าร้อยหลาก็มองว่าเซบีย่าน่าจะเก็บ3แต้มสำคัญได้ที่จะไปจี้กับทางด้านของเรอัลมาดริดจ่าฝูงนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เชียร์ที่เซบีย่าครึ่งลูกครับ ครบจบทั้ง3คู่นะครับเดี๋ยวมาสรุปกันอีกทีนึงนะครับคู่แรกบุนเดสลีกาของเยอรมันอาร์เมเนียบิเลฟิลด์นะครับเปิดราคาเสมอต่อที่อาร์เมเนียบิเลฟิลด์นะครับราคาเสมอคู่ที่2อินเตอร์มิลานต่อที่2ลูกทีมบ๊วยอย่างซาแลนิทาน่าต่อที่อินเตอร์มิลานนะครับ2ลูกคู่สุดท้ายนะครับทีมลุ้นแชมป์นะครับอย่างเซบีย่าต้องเก็บ3แต้มให้ได้นะครับต่อที่เซบีย่านะครับครึ่งลูกครับครบจบทั้ง3คู่วันนี้นะครับ เหลาร้อยหลาก็หวังว่าท่านจะได้อิ่มหนำสำราญกันอีกเช่นเคยนะครับ แล้วกลับมาพบกับเราได้ใหม่ทุกวันแบบนี้มีทีเด็ดจัดแน่นอัดเต็มกับเราร้อยหลาแบบนี้ได้ทุกวันช่องทางของ YouTube Channel ครับเราร้อยหลานะครับ แล้วก็กดติดตามกดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดในการมาของเราแบบนี้ทุกวันนะครับ วันนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีครับ เหลาร้อยหลาขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ